เราก็สามารถเดินไปได้เพียงแต่พัฒนาการทุกทุกอย่างให้มันค่อยๆคืบหน้าไปโดยที่เราเรามีก็คือให้มันเหลือก่อนแล้วค่อยไปสร้างอะไรใหม่
เออพอเพียงมันยังไม่พอเลยอะนะแค่จะกินจะอยู่เนี่ยนะจะไปสร้างอะไรเทคโนโลยีให้มากมาย
ๆใช่แล้วครับ ครับผม ใช่
มันได้ประโยชน์ต่อการใช้งบประมาณก็รู้ครับ
ครับผม
แต่ว่ามองความเป็นจริงบ้างเห็นใจลูกหลานคุณเองในอนาคตบ้างก็ได้
ใช่ ครับผมแต่ดีใจนะครับว่าในปัจจุบันนี้คนไทยเองก็เริ่มตื่นตัวกับในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลหรือว่าในทุนต่างๆที่จะมาทำร้ายทำลายแล้วก็เอาผลประโยชน์จากทรัพย์สมบัติของประเทศเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อมั่นว่าประชาชนคนไทยนั้นเริ่มตื่นเริ่มเห็นความสำคัญ
ครับ
แล้วก็จะพยายามที่จะช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆคนนะครับทำหน้าที่ประชาชนครับ
ครับ
ประชาชนทุกคนมีหน้าที่เพราะพวกเราเป็นเจ้าของพลังงานพวกเราเป็นเจ้าของแผ่นดินนี้เพราะฉะนั้นร่วมกันครับต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้
ถูกต้องครับ ต้องใช้ความคิดร่วมนะฮะอันนี้
ใช่แล้วครับเราจะเอาลูกเราอย่างที่เราบอกอะเอาลูกเรายกให้คนอื่นเข้าไป
ครับ ไม่ได้หรอกครับ
ทำร้ายได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าในสังคมบ้านเราตอนนี้มีแต่เรื่องนี้แหละครับที่เราจะพูดกันในรายการวันนี้นะครับแต่สิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่
ไม่ได้ฮะ
ทุกคนเห็นอยู่ครับน้ำเริ่มท่วมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราแสดงความเป็นห่วงเป็นใยครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะแถบตะวันออกพี่น้องเราทั้งนั้นเลยครับบ้านพวกเราครับแถวนครนายกแถวปราจีนบุรีเนี่ยครับ
ครับ ครับ แล้วเวลามีเรื่องของการเมืองแทรกแซงเนี่ยมันมักจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้วครับ
มันอาจจะเป็นที่ไม่ท่วมโดยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
แต่จริงๆแล้วนะครับมันอยู่ที่การบริหารจัดการที่ดีหรือไม่ดีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ปีจากปีที่แล้วมาถึงปีนี้เขาก็เอาเงินไปศึกษาไปทำอะไรกันผมก็ไม่รู้มันทุกอย่างมันก็ยังไม่ได้มีอะไรการป้องกันที่ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ
ครับ
การช่วยเหลือประชาชนหรือว่าการอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับผมอยากให้จริงๆจังๆแล้วก็อย่าให้มันมีกรณีที่การว่าต้องไปยักยอกไปโกงกินไปอะไรเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วประชาชนเมื่อเดือดร้อนแล้วเนี่ยผมอยากให้ประชาชนคนไทยเนี่ยช่วยกันในทุกๆส่วนในทุกๆฝ่ายนะครับ
ครับ
ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องของธรรมชาติเนี่ยนะครับธรรมชาติเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์มาแล้ว
ถูก
โดยที่พระเจ้าสร้างมา
ถูกต้อง
ให้มีธรรมชาติได้สมบูรณ์มันจะมีที่ซับน้ำมันจะมีที่ที่ทำให้มีน้ำอะไรให้มันพอเพียงอยู่แล้ว
คือจริงๆเขาทำไว้ให้มันรับกันอยู่แล้วฮะอย่างภูเขาก็คือหมุดนะฮะที่จะถ่วงน้ำหนักของโลกใบนี้
ใช่ และภูเขามันก็ต้องมีป่า
มันต้องมีฮะ
ทุกอย่างมันพอดีพอดีกันอยู่แล้วไงใช่ไหมครับ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นทำไว้เพื่อเอื้ออำนวยให้กับความเป็นมนุษย์ของทุกคนที่เกิดมานี่แหละ
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นคำว่าธรรมชาติเนี่ยก็คือพระเจ้าสร้างมาให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงชีวิตคนเนี่ยอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเทคโนโลยีพวกนี้เลย
นะครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่ยุคยุคนี้นะครับคนยุคนี้หรือว่า นักการเมืองในยุคนี้รัฐบาลยุคนี้บางทีมาพูดในเรื่องง่ายๆแค่แค่บอกว่าที่เป็นวาทะกันอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คือคิดว่าป่าหรือว่าสัตว์เนี่ยสร้างได้อะไรได้เนี่ยถ้าทำตามหลักของพวกเราถ้าศาสนาอิสลามเนี่ยคุณคือภาคีของพระเจ้าเลยนะ
ครับ อืม
คุณบอกคุณจะสร้างมนุษย์คุณจะสร้างสัตว์คุณจะสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาแทนพระเจ้าเหรอ
คุณมีความสามารถเท่าพระเจ้าคุณเทียบเท่า
เพราะฉะนั้น อืม
นั่นแหละคุณลืมตัวสุดขีด
ใช่คนที่เป็นภาคีต่อพระเจ้าเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชั่วช้ามาก
จริงๆก็กลางวันก็คือนรกครับ
ๆอืม
แล้วก็ไม่ได้ขึ้นสวรรค์อีกเลยนะมันโทษมันไม่หมดไง
แล้วพวกนี้ก็มักจะ พูดไปแล้วก็จะมักจะว่าประชาชนคนไทยเนี่ย
โง่
โง่แต่จริงๆแล้วท่านพูดกันตรงๆขอโทษนะครับใช้คำว่าพวกคุณอะ อัปรีครับ
ครับเอ่อพรรคเขาเนี่ยนะควรจะใช้ตรากงจักรนะฮะ แล้วก็พรรคที่ดีจริงๆนะฮะ ใช้ดอกบัวครับเปรียบเทียบให้รู้ไปเลยครับ
อืม แต่ยังไม่มีผมไม่เห็นดอกบัวนะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่ามันจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ดอกบัวเนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละอยู่แถวๆเรานี่แหละ
มันจะต้องมันจะต้องมีเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแต่แต่ตราบใดถ้าเกิดว่าสังคมไทยนะครับ
<laughs> ครับ
ยังยอมรับภายใต้เงื่อนไขอยู่แบบนี้
ครับ
ในภายใต้กติกาแบบนี้ประชาธิปไตยแบบที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแบบนี้คือประชาธิปไตยที่อยู่ภายใต้เงื้อมือของพวกนายทุน
ครับ ครับ
พวกที่เอาเปรียบอย่างนี้หรือคนที่ดูถูกประชาชนแบบนี้
ครับ
ไม่สำเร็จหรอกครับแล้วผมเชื่อว่ามันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นและในในช่วงนี้นะครับฝนฟ้าตกหนักมาก
ครับ
จะมีพายุตรงนู้นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพด้วยอย่างผมเองเนี่ย ก็สองอาทิตย์ไปเลยล่ะ <laughs> ว่างั้นเถอะสองอาทิตย์เต็มๆเลยครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วเราต้องเดินทางพักผ่อนน้อยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเป็นห่วงก็ต้องขอบพระคุณจริงๆนะครับแต่วันนี้ก็ทำยังทำหน้าที่ได้
จริงๆคุณหมอมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าถ้าหากมีเสมหะเนี่ยเข้าไปอยู่ในปอดเนี่ย
อืม
มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะเราก็ต้องใช้เสียงต้องเดินทางต้องหายใจต้องร้องเพลงทีนี้ก็ปรากฏว่าตรวจแล้วก็ไม่มีแต่เรื่องของต่อมทอนซิลหรือว่ากล่องเสียงนี่มันมีปัญหาได้ง่าย
ใช่ ใช่ อืม แล้วก็พวกหลอดลมพวกอะไรพวกนี้แหละครับ
มันสัมพันธ์กันอยู่ในคอ
มันสัมพันธ์กับการร้องหมดถ้าหลอดลมไม่ดีอะไรไม่ดีก็หายใจลำบากอีก
ครับ นี่แหละครับการดูแลสุขภาพร่างกายของนักร้องนักดนตรีเนี่ยยากนะ
ใช่
เพราะเวลามันไม่ค่อยจะมีให้ออกกำลังกายมากแต่เราก็ยังใช้เวลาของเราอะนะฮะส่วนตัวทำเท่าที่ทำได้
ครับผม เอาละครับเดี๋ยวช่วงแรกมาฟังเพลง สบายๆกันสักเพลงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาในช่วงที่สองนะครับแต่ว่า ช่วงแรกนี่เดี๋ยวเราพูดกันเรื่องของการอนุรักษ์แล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ยังต้องคง ให้ทุกคนช่วยกันดูแลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ขอร้องเพลงบินลาอีกครั้งครับ บินลาบินมาบินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสาตา
ต้นยางยืนทนงอวดสู้อวดทรงไม่ยอมให้คม ต้านทานแรงลมไม่
ไม่เคยพลัน
วัน
วันเกรง บินลาบินมาบินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสาตา
สุริยาสาดแสงมา สวยหนักหนาเมื่อเพลาเช้า สายลมแผ่วเบา
ยามเช้าช่างสุขสม
บินลาบินมาบินเรื่อยมาเล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
บินลา บิน มาก็ต้นยางอันสูงใหญ่ แต่มีพรานไพร ใจร้ายคอยจ้องยิง บินลา บินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
โอ้พรานไพรเหตุไฉน ใจร้ายจริง ไม่น่ามายิง บินลาจนสิ้นลม บินลาบินลาเคยบินมาเล่นลม บัดนี้ไม่ชื่นชมเพราะบินลามาจากไกล บินลา บินลาบินลาบินลา บินลาบินลาบินลามาจากไกล